กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับวันนี้นะครับในช่วงบ่ายนะครับกันที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับวันนี้เป็นคิว ของรถ Mercedes-Benz CLS 300D จริงๆแล้วนะครับแต่ว่าเราเตรียมผิวตั้งแต่เมื่อคืนนะเพราะว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงเป็นรถใหม่ป้ายแดงที่ใช้มา8เดือนแล้วแต่รอยนี่เพียบเลยนะฮะใช้เวลาในการขัดอยู่ทั้งคืนนะครับแล้วก็มาดูอาการช่วงเช้ามีการแก้เล็กน้อยเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบถ้าลงแรงขนาดนี้นะฮะจะต้องมีอาการสียืดให้เห็นแน่นอนและทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วหลังจากขัดช่วงเช้าปล่อยไว้จนถึงช่วงบ่าย ช่วงก่อนหน้านี้เราก็ทำคันอื่นกันก่อนไปนะครับแล้วก็มาเริ่มเคลือบชิ้น นี้กันที่จริงทั้งคันเนี่ยชิ้นเคลือบหมดแล้วนะแต่ว่าเราอยากเคลือบให้ลูกค้าดูกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับโอเคกับน้ำยาเบอร์แรกนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic นะฮะไม่ใช่ตัว Mega Ceramic Pro นะแต่พระเอกของเราคือเบอร์แรก N1 Coating Nano Ceramic อันนี้นะฮะก็จะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นโอเคเราเริ่มเลยนะฮะสำหรับ น้ำยานะครับจะมีความ หนืดมากเห็นหยดไวๆอย่างนี้แต่เวลาทาเข้าไปนี้นะครับจะค่อนข้างแห้งช้ามากนะครับสำหรับ น้ำยาตัวนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับของร้านเรานะฮะจะเป็นการเคลือบแก้วแบบระบบทานะครับหลายที่จะเรียกว่าฉาบนะครับจะมีทั้งหมดระบบทาระบบพ่นนะครับของเราจะเป็นระบบทาทั้งทุกคันนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะจะมีความเข้มข้นของน้ำยาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ นี่ครับใช้งานค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าไม่แห้งไวจนเกินไปตรวจงานยังง่ายอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับประสิทธิภาพของน้ำยาตัวนี้หลายๆคนเห็นแล้ววันนี้ผมไม่มีขวดให้เห็นอยู่นะครับเรามาพามาดูขวดนี้เลยนะไม่รู้จะมีผลึกปะ ไม่มีนะครับเนี่ยก่อนหน้าที่มันจะเป็นผลึกมันจะใสๆอย่างเงี้ยมันจะไม่มีให้เราเห็นหรอกนะครับซึ่ง เดี๋ยวเวลามันแข็งตัวแล้วเนี่ยมันจะ แข็งและหนามากโอเคเราพามาดูชิ้นส่วนอื่นที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กำลังจะออกไป อบปะอ๋อยังเหลือในส่วนของกระจกล้อแม็กอีกนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเมกาเซรามิกนะไม่ต้องเคลือบภายในนะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องล้อ เป็นปีใหม่แล้วนะครับยังไม่ได้เคลือบนะแต่ว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราเคลือบแล้วเนี่ยล้อจะมีความเงาฉ่ำกว่าเดิมมากรุ่นนี้นะฮะเวลาเคลือบไปแล้วเนี่ย ตัวล้อเนี่ยมีเนื้อที่ให้เราเห็นค่อนข้างเยอะมันทำให้เราเนี่ยเห็นถึงความเงาของล้อได้มากขึ้นอีกนะสำหรับ CLS รุ่นนี้นะอย่างที่ผมบอกนะก่อนหน้านี้นะสำหรับคันนี้ใครก็จะเห็นนะว่ารอยรอบคันจริงๆนะครับก็พามาดูขั้นตอนการเคลือบนะครับแล้วก็นี่ครับงานหลังจากเคลือบแล้ว ความใสมันแตกต่างกันจริงๆนะถ้าลูกค้าได้มาเห็นกับตานะไม่ได้เห็นด้วยกล้องนะด้วยกล้องก็อีกแบบหนึ่งผมว่าในกล้องเนี่ยไม่เงาเท่ากับตาเห็น บอกเลยแตกต่างกันถ้าใครได้มาเห็นงานของผมอย่างเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยจะชอบมากตอนนี้จะเห็นแสงสีเหลืองที่ตัวรถนะเห็นไหมเพราะว่าเราแสงสีเหลืองมันเป็นตัวตรวจงานตัวผลึกของตัวรถเนี่ยก็จะแผดออกมาให้เห็นด้วยเห็นไหม จะมีความสะท้อนตาเกิดขึ้นนะครับอย่างที่เห็นกันทุกๆท่านนะครับเห็นไหมสีเหลืองเนี่ยเจอกับตัวรถเนี่ยโอ้โหเป็นผลึกสวยงามมากนะฮะเกิดจากความใส ทำให้ข้างในเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับต้องขอขอบพระคุณนะท่านลูกค้านะฮะท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่รับชมรับฟังนะครับทั้งไลฟ์สดก็ตามหรือจะมาดูกันย้อนหลังนะฮะ เราจะทำอย่างนี้กันทุกคันนะครับสำหรับคันไหนที่ มีรายละเอียดที่มากหน่อยเราก็จะเสนอให้ท่านลูกค้าได้ดูกันมากหน่อยตามเนื้องานนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงแต่ว่าใหม่ป้ายแดง8 เดือนนะฮะ รอยก็จะมีตามนี้เลยไม่ธรรมดานะบอกไว้ก่อน งานก็จะเยอะขึ้นตามธรรมดาแต่ว่าคันนี้ขอบคุณท่านลูกค้ามากที่เอารถนะครับนำรถมาให้เราก่อน วันกำหนดทำให้เราได้มีเวลาจัดการจัดงานให้ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เสียเวลาลูกค้านะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับอันนี้นี่น้ำยาหล่นนิดหน่อยนี่น้ำยาหยด สำหรับการเคลือบแก้วของเราโคตรข้อดีนะ เวลาตรงไหนที่เราเช็ดไม่หมดนะ ในขั้นตอนการตรวจงานเราสามารถตรวจงาน ได้เรื่อยๆนะ ไม่ต้องซีเรียสก่อนที่จะอบนะเดี๋ยวแล้วอบเสร็จแล้วถึงจะนั่นเพราะว่าน้ำยาเราค่อนข้างแห้งช้าบอกเลยมี 4-5 ชั่วโมง ในขณะประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยถ้าแบบ ยังเช็ดไม่หมดยังสามารถเช็ดได้ด้วยนะครับและเช็ดออกด้วย แต่ว่าหลังจากที่เราเคลือบหรืออบไปแล้วนี่ดูเนี่ยเห็นหน้าผมได้ไหมสปอยเลอร์ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่แบบมีรอยเยอะพอสมควรเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขัดกันสวยงามมากแล้วก็ชิ้นนี้นะครับ แก้มนะครับ เงาจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าใครได้เห็นนะก็จะรู้เลยว่ารถคันนี้นะครับ รอยลึ่งนะฮะด้วยคอนเทนต์หรือว่าด้วยหัวข้อที่เราเขียนไปนี่เราไม่ได้เอาหานะฮะ เรา งานมาอย่างนั้นจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้ามากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ให้เราได้พิสูจน์ฝีมือด้วยนะครับว่าฝีมือของเราเนี่ย สามารถทำรถของท่านได้จริงๆในระดับ detailing นะครับถ้าเป็นระดับกาลาดแล้วนี่ก็ต้องอาศัยอู่สีแล้วนะครับเช่นกันครับก่อนที่เราจะเคลือบล้อแม็กนะนอกจากสิ่งที่ทำได้นะครับก็คือการทำความสะอาด ในบางคันในบางกรณีถ้าถึงขั้นขัดก็ต้องขัดแต่ว่าส่วนใหญ่ ล้อเนี่ยถ้าไม่สะอาดเช่นยางมะตอยเช่นคราบปูน หรือว่าคราบผงเบรกต่างๆถ้าไม่ทำความสะอาดก่อนเนี่ยมันโค้ดไม่ได้ มันโค้ดไม่ดีนะครับซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้จำเป็นต้องทำจริงๆนะครับ เก็บรายละเอียดนี่สำคัญครับ ชื่อก็บอกอยู่ครับ detailing นะฮะก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มาไม่ผิดที่แน่นอนนะสำหรับร้านนี้นะครับ RPM Auto Detailing นะครับ วันนี้ ช่วงนี้ขอลาไปก่อนนะเช่นเคย แต่ถ้าได้ตรวจงานแล้วยังไง เดี๋ยวจะพามาให้ดูอีกทีถ้ามีอะไรให้ดู โอเคครับ วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ